ผักกาดกระจ้อนจ้า เอามากินกับแจ่ว กินกับแจ่วแซ่บๆ แจ่วป่นกับแจ่ว ดกๆ งามๆ หว่านเอาเด้นี่ มาเบิ่งสวนน้อยๆ ของป้าออจ้า อันนี้ปลูกถั่วลันเตาจ้า มันสิได้ จักสิได้กินบ่บุ แต่ว่าก็ลองปลูกเบิ่ง นี่ก็ผักกาดกระจ้อนจ้า กำลังกินกับแจ่ว กับป่นแซ่บ อันนี้ผักชี ผักชีลาวจ้า อันนี้ก็ลองเอาผักชีใบเลื่อยมาเสียบ มันสิขึ้นให้บ่บุ อันนั้นผักหอมป้อมบ้านของประเทศนอร์เวย์ ผักหอมป้อมฝรั่ง อันนี้พริก ก็มีอีกถาดหนึ่งอยู่นี่ นี่ก็ผักกวางตุ้งกับผักชีรวมกัน อันนี้ทุเรียนปีที่แล้ว มันตายปานนี้ ทุเรียน อันนี้อะโวคาโดจ้า ปลูกพร้อมกับทุเรียนปีที่แล้ว ปลูกพร้อมกัน งามงาม เอาไว้ข้างในบ้านก่อน อันนี้ด่างนำเขาบ่น้อ อันนี้บ่มีดอกเนาะ บ่ด่างเนาะ <laughs> บักกูดสิตายแล้วบ่ตายแล้วจ้า อันนี้บักนาว บักนาวเหลือง กำลังงาม แตกยอดนำพุ้นน่ะ บักนาวเหลือง อันนี้ป้าก็มีสวนน้อยๆ อีกข้างบ้านจ้า อันนี้ปลูกผักหอมป้อมฝรั่ง กำลังขึ้น กำลังงามจ้า วันนี้เอาอันนี้มา เอามาเสียบ ผักแพวจ้า อันนี้ผักแพว เอามาเสียบ อันนี้ก็ผักหอม อันนี้ลองปลูกโพเทส โพเทส โพเทส มีแค่นี้แหละจ้า สวนน้อยๆ ของป้าออ บ่มีที่ แหน่ รถ เอารถตำเด้อ เอาตำ ตำ ตำ คันใหญ่บ่ล่ะ ขับเบิดมื้อเบิดคืน ขับเบิดมื้อเบิดเว็น พุ้นไปพุ้นแล้ว พุ้นไปพุ้นแล้ว ไป เอาไป เอาขึ้น เอา ถอยจ้อย บ่ไปฮอดพุ้น คือถอยเร็วแท้ ถอยขึ้นเนินก็ได้ ถอยตูดขึ้นเนิน เก่งคัก อันนี้แถวๆ อันนี้หน้าบ้านป้าออ มื้อนี้อากาศบ่ค่อยดีปานใด ฝนตกรินๆ น้อยๆ มีแต่ภูเขาจ้า อยู่แถวนี้
ฝากกดติดตาม Subscribe กดไลค์ กดแชร์ ให้พวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ